ลากเลย ปืดปืด นี่ ปืดปืดดูผลจะเป็นยังไง นะฮะ นี่เราเราต้องการตัวละครที่เราอยากได้ด้วยแล้ว ส่วนที่ เป็นตัวละครอื่นๆที่มาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยพวกนี้นี่เรามันครบหกดาวแล้วเงี้ยครับ เนี่ยเขาก็จะให้เป็นการ์ดไอ้นี่มา ใช่ไหมฮะ การ์ดอย่างนี้มาเป็นการ์ดวิญญาณมา เราก็สามารถที่จะเอาแปลงไปเป็นชิ้นส่วน ความทรงจำได้นะครับ skip เลย เห็นไหมฮะ เราได้ตัวละครตัวนี้มาเนี่ย เป็นตัวละครเก่านะครับ เนี่ยระดับ เอส อาร์ ชื่ออะไรเอ่ย ชิ้นส่วนความทรงจำของลิฟฟานี่นะฮะของลิฟฟานี่โอเค ยืนยัน อ่ะอีกรอบหนึ่ง ปั๊บ มาเลยฟึบรอบที่สอง มาเลยสีลุงสีลุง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 ปึ๊บปึ๊บลุงอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งลุ้นลุ้นลุ้นฟืดลุงน่ไม่มาครับ ถ้าเป็นจอขาวเงี้ย skip ได้เลยนะครับ skip ได้เลยแล้วครับเราก็จะได้ นี่ฮะตัวละคร S S S R ธรรมดานะครับ มาอีกหนึ่งตัวละครนะฮะอันนี้ก็คือ Expert นะครับ ก็ยืนยันไป สองรอบไม่ได้เลยนะครับสองรอบไม่ได้เลยทีนี้เราจะแบ่งออกมาเป็นอันนี้บ้างที่เราเชิญอยู่เนี่ย ที่เราอธิษฐานมาเมื่อกี้นี่ลอง ปั๊บครั้งแรก ดูสิจะได้ไหม ปืด ปืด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 ลุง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 ลุน ให้เป็นสีลุงครับสีลุงสีลุงสีลุงฟืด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 ปืดปืดปืดโอเคอดนะครับ โอเคอดนะครับ อันนี้ได้ S นะฮะชิ้นส่วน เอส อาร์ มาสอง สอง สองคนนะครับ พีลาเควียกับแลนนะครับ นี่พีลาเควียนะครับ แล้วก็คนนี้ก็คือแลนนะครับ อ่ะโอเคยืนยันอีกครั้งเดียว อ่าแบ่งเป็นอย่างละสองแล้วเนี่ยดูท่าจะไม่ได้ซะละมั้งเนี่ย อ่ะครั้งสุดท้าย ดูครับ มันก็ไม่เคยเกลือนะ ลุ้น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 ลุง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 ตัวนึงยังดีเร็วลุงวิวอดเลยสี่ครั้งไม่ได้ แหมแต่อีเมื่อสามสี่วันก่อนน่ะ ทีเดียวเองโอ้โหได้ เอส เอส อาร์ มาสองตัวละสองตัวละครเลย อันนี้ได้ เอส อาร์ มาตัวเดียวนะครับ ก็คือคริสนะครับ ก็โอเคยืนยันไป นะฮะเรียบร้อยแล้วหมด หมดนะครับไม่ได้อะไรทีนี้พอไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ส่วนที่เราจะต้องการก็คือเราต้องการเอามาแปลงตรงนี้นะครับ นี่ เฮ้ยโทษที เอามาแปลงเป็นตรงนี้ เราต้องการชิ้นส่วนความทรงจำนี่ ให้เป็นสองหกหกหกแต่นี่มันขาดอยู่อีกสิบ สิบหกนะครับขาดอีกสิบหกก็ได้จากชิ้นส่วนเมื่อกี้นี้แหละที่เราไปอัญเชิญมานั่นแหละเนี่ย พอไปอัญเชิญมามันจะได้ตัวละครซ้ำใช่ไหมได้ซ้ำอ่าแลนนี่ซ้ำไหมอ่าแลนนี่ก็ซ้ำแลนมันเป็นหกดาวอยู่แล้วนะครับหกดาวอยู่แล้วแล้วได้มาอีกยี่สิบก็ซ้ำก็สามารถที่จะสกัดชิ้นส่วนเนี่ยแตะเลย สกัดชิ้นส่วนออกมาโหเยอะแยะเลยไหมครับสกัดเลยนี่ สกัดปั๊บ แบ่งเลยได้สามร้อยเก้าสิบนะไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับ ตัวละครที่ซ้ำๆนะฮะ ก็เราก็เอามาสกัดตรงนี้ได้สามร้อยเก้าสิบไม่ได้เสียฟรีนะครับแล้วก็ยืนยันนะแป๊บหนึ่งมันก็จะได้สารสกัดความทรงจำอีกสามร้อยเก้าสิบชิ้นเอาไปรวม ไปรวมกับอันแรกก็จะกลายเป็นเมื่อกี้เนี่ยเราขาดอีกสิบห้าตอนนี้รวมแล้วมันกลายเป็น สามพันสี่สิบ เกินที่เราต้องการแล้วนะครับโอเคละ นะฮะ ก็ชิ้นส่วนความทรงจำที่ได้มาเราก็แตะเลยนี่ แอดจะแอดจะใช้ชิ้นส่วนสารสกัดความทรงจำเนี่ยมาแลกซื้อเอาเครื่องประดับระดับ เอส เอส อาร์ เพราะว่าเครื่องประดับระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันหายากนะครับถ้าไม่มาเอาไม่มาซื้อตรงนี้แล้วหายากมาก ซื้อเลยปั๊บอ่าได้อะไรเอ่ย ได้ดอกกุหลาบของวีด้านะครับกุหลาบของวีด้าโอเครับไปแล้ว แล้วก็ไหนๆแล้วก็มาดูอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ตรงนี้มีอีกสี่ร้อยสี่สิบ อุปกรณ์เนี่ยมันไม่มีเครื่องประดับใช่ไหมครับแอดก็จะเอามาซื้อแค่สามรายการ นานๆครั้งจะมาซื้อตรงนี้สักทีหนึ่ง นานๆครั้งนะครับแอดจะมาซื้อตรงนี้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ชิ้นส่วนอันนี้เป็นวิญญาณป้องกันตัวตำนานเนี่ยมันสามารถจะเอาไปอัปเกรด อัปเกรดตีบวกทั้งอาวุธ เสื้อเกราะแล้วก็หมวกได้ด้วยในขณะเดียวกันก็ไปตีบวก เครื่องประดับได้ด้วยสี่รายการเลยใช้ตัวนี้แต่นี่มันแพง ก็ไว้จำเป็นแล้วค่อยซื้อตอนนี้ซื้ออย่างนี้ก่อน นะ ซื้ออาวุธหนึ่งชิ้น ซื้อเลยป๊าบ ได้มาแล้วนะครับได้กริดลมเฉือนแล้วก็ซื้อเอาซื้อหมวกมั่งแล้วกัน ซื้อหมวกชิ้นหนึ่งป๊าบ ได้หมวกเส้นใยคาร์บอนมาโอเคหมดแล้วนะครับนี่ฮะ นี่หมดแล้ว นะฮะนี่คือส่วนที่เราต้องการจะหาพอได้ทั้งทั้งอาวุธทั้งหมวกแล้วก็ทั้งเครื่องประดับแล้วไปทำอะไรเราก็เอาไปที่ ที่นี่เลยครับเห็นไหมครับ ที่ตัวละครนี่เราก็ไปดูเลยว่า หมวกเส้นใยคาร์บอนเนี่ยตัวละครเราตัวไหนที่มันยังไม่ครบห้าดาว เราก็จะดูแต่ส่วนหมวกอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้เนี่ยหมวกเส้นใยคาร์บอนไล่ไปเลยไล่ไปเลย หมวกเส้นใยคาร์บอนอยู่ไหน ใครใช้หมวกเส้นใยคาร์บอนนี่หมวกอะไรเอ่ย ป้องกันของเอเนีย หาหมวกเส้นใยคาร์บอนครับเพื่อที่จะตีบวกให้มันเป็น อ่าหกดาว ฮะ มีไหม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  มีไหม มีไหมมีไหม หมวกเส้นใยคาร์บอน อ่านี่ไง หมวกเส้นใยคาร์บอน เจอแล้วสองคนเลย อ่ายี่สิบทั้งคู่ อ่านี่ก่อนละกัน อ่าลีออนก่อนนี่ หมวกเส้นใยคาร์บอนเห็นไหมครับ นี่ ยี่สิบ นะครับ เลเวล ยี่สิบ เราจะเพิ่มเลยตีบวกเลยตีปั๊บ แล้วก็มาเลือก up down นะครับ เลือก up down นี่ up down เลือก up down แตะปั๊บ ทีนี้มันยังติดล็อกอยู่ ติดล็อกทำไง ติดล็อกเราก็แกะแตะค้างไว้ แตะค้าง มันก็จะขึ้นมาไหมครับ แล้วเราก็แตะที่รูปกุญแจเพื่อปลดล็อกปั๊บ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วก็มาแตะที่ หมวกเส้นใยคาร์บอนเนี่ย แตะปั๊บ หมวกเส้นใยคาร์บอนก็จะลงมาอยู่นี่ นี่นะครับ ลงมาอยู่นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อย ครบ สามส่วนครบนะครับ ครบก็แตะ up down ป๊าบเข้าไป นี่ เห็นไหมครับ เรียบร้อย นะฮะ นี่ ปั๊บ เราก็อัปเดตตรงนี้เลยนะครับ มา นี่ ตีบวกให้เป็น สามสิบ ตีไปเลย เราจะเอาใจตี เราเอาค้อนในช่างสีทองนี่ว่ะ นี่ฮะ จะได้เยอะหน่อย นะฮะ ได้เยอะหน่อยนี่ ค้อนในช่างสีทองเนี่ย ชิ้นหนึ่งอ่ะจะตีบวก ชิ้นหนึ่งอาจจะตีบวกได้ เท่าไหร่ละ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ อันไหนเอ่ย ตีบวก ก็ใช้เงิน เก้าพัน นะครับ ก็ใช้เงิน เก้าพัน นี่ เก้าพัน ใช่ไหมฮะ ตีบวกไปเลย นี่ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชิ้นหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กลายเป็น หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ตีบวกเลย เนี่ย นะครับ ใส่เลยทีละห้าชิ้นนะฮะ เต็ม เต็มช่องเลยนะครับ ทีละห้าชิ้น นี่ครับ ยี่สิบเก้า แล้วเนี่ย ทีนี้พอเหลืออีกนิดเดียวเนี่ย มันเหลืออีกนิดเดียวเนี่ย เนี่ยจาก แปดร้อยสี่สิบห้า เป็น เก้าร้อยสิบ เนี่ย เหลืออีกนิดเดียวเราก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไป เพื่อไม่ให้ เศษมันต้องทิ้งไปเฉยๆนะครับ ไม่งั้นเศษมันจะถูกทิ้ง แต่ว่าเลเวลเป็นแค่ สามสิบ เนี่ยมันไม่เป็นไร มันน่าจะเกินไป อ่า มันน่าจะเกินไปก็ไปอยู่ที่ สามสิบ กว่าๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเลเวล ห้าสิบ มันไม่ได้เลย อันนี้เราก็เอาอันนี้พวกนี้มาเติมครับ เนี่ย อันนี้มันไม่ได้ใช้อะไรเอามาเติม ปั๊บ แน่ พอแล้วนะครับ อันนี้ก็เกินไป สิบ เดียวเองเนี่ย เก้าร้อยยี่สิบ มันต้องการ เก้าร้อยสิบ เกินไปแค่ สิบ หน่วย ไม่เป็นไร ตีบวกเลย เนี่ยเห็นไหมครับ เกินไป สิบ หน่วยก็ไม่เสียหายครับ ส่วนที่เกินเพราะว่ามันยังไม่เต็ม เดี๋ยวเราจะอัพเป็นเลเวล สี่สิบ มันก็จะ มันก็ต่อไปใช้ได้ นะฮะ แต่ถ้าใครเลเวล ห้าสิบ เต็มแล้วนี่ต้องให้พอดีเป๊ะ ไม่งั้นส่วนที่เกินจะถูกตัดทิ้งไปฟรีๆเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องถอยหลังกลับไปดู เห็นไหมครับ พลังของลีออนก็ขึ้นจุดๆๆๆๆเนี่ย ขึ้นเป็น สี่พันเก้าร้อย แล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำกับชิ้นส่วนอื่นๆต่อไป อย่างกรณี เครื่องประดับเนี่ย ที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย นะฮะ เราก็ดูว่าตัวละครไหนเราของเรายังไม่มีเครื่องประดับ เราก็ดูนะฮะตัวละครใดยังไม่มีเครื่องประดับ เราอยากที่จะปั้นตัวละครไหนเราก็ใส่เข้าไปเลยเนี่ยตัวนี้ไหมแอนนา อ่ายังอันนี้คิดยังเอาตัวที่ออกศึกบ่อยๆอ่ะเอาตัวที่ออกศึกบ่อยๆนะครับปีแอร์ก็ยังไม่ได้ออกศึกเท่าไหร่ นะฮะตัวละครระดับ R เนี่ยระดับ เนี่ยระดับ R เนี่ยเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกศึก เพราะฉะนั้นเราจะให้เครื่องประดับกับตัวละครที่เราที่เอาออกศึกบ่อยๆ ที่จริงเฟย่านี่ก็โอเคอยู่นะอ่ะแต่เดี๋ยวเราให้ระดับ เอส เอส อาร์ ก่อนไปดูข้างท้ายดีกว่า ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ อย่างตัวละครตัวนี้เนี่ยเอเลนเนี่ยอ่านี่ไงเอเลนยังไม่มีเนี่ยเราใส่ให้เอเลนเลยเนี่ยเพราะเราจะเตรียมปั้นเอเลนให้ให้เอเลนเนี่ยออกศึกนะครับใส่เลยปั๊บ เฮ้ย ใส่ นี่ใส่อันนี้นี่นี่นี่เพราะเมื่อกี้นี้ที่เราได้มาจากการใช้ ชิ้นส่วนสารสกัดวิญญาณซื้อนะได้อันนี้ใช่ไหมครับเราก็ใส่ให้เฮเลนเลยใส่เลยปั๊บ นี่ เอเลนได้แล้วนะครับนี่พลังก็เพิ่มขึ้นไปหน่อยหนึ่งคราวนี้พอใส่ไปยังเป็นเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งนะฮะตรงนี้ยังไม่ได้เสกเราก็มาจัดการอัพอัพเลเวลเพิ่มขึ้นไปนะให้เต็มแล้วก็อัพเสกด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวแอดจะไปดูซิว่าหลังไมค์จะไปดูซิว่าอันเนี้ยมันมีตัวตัวละครอื่นหรือฮีโร่ตัวอื่นที่มีอยู่ไหมแล้วยังไม่ถึงห้าสิบอ่ะ จะเอาอันเนี้ยไปอัปเกรดก่อนนะครับก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะยาวไป ก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานกับการวางแผนนะครับลับสมองประลองปัญญาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ